สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ลิเวอร์พูลปวดหัวสี่แข้งตัวหลักลุ้นร่างแตกก่อนดวลเซาท์แฮมป์ตันของด้านลิเวอร์พูลครับอาจต้องลุ้นหนักถึงความฟิตของผู้เล่นตัวหลักถึง4รายก่อนเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดสำคัญที่จะออกไปเยือนนักบุญเซาท์แฮมป์ตันทีมบ๊วยของตารางคะแนนในวันอาทิตย์นี้แม้จะออกสตาร์ทฤดูกาลได้อย่างร้อนแรงโดยการนำเป็นจ่าฝูงในศึกพรีเมียร์ลีกทิ้งห่างอันดับที่2ถึง5แต้มแต่อาร์เนอ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลต้องกลับเผชิญกับปัญหาใหญ่คืออาการบาดเจ็บของผู้เล่นหลายรายก่อนเกมสำคัญที่จะถึงนี้สี่แข้งตัวหลักลุ้นความฟิตเทนอเล็กซานเดอร์โนนะครับแบ็คขวาตัวเก่งได้รับบาดเจ็บจากเกมล่าสุดที่เอาชนะแอสตันวิลล่าแม้คาดว่าจะพักไม่นานแต่ยังคงต้องลุ้นว่าจะพร้อมลงสนามในเกมนี้หรือไม่อาลิสัน เบเกอร์ในตะวันมือหนึ่งยังคงต้องพักรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บต่อไปแม้อาร์เนอ สล็อตหวังว่าจะได้กลับมาหลังจากช่วงพักเบรกทีมชาติแต่ยังไม่มีความชัดเจนส่วนดิโก้โซต้ากองหน้าตัวเก่งยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บเช่นเดียวกับอาลีซงฮาวิเลียดมิดฟิลด์ดาวรุ่งได้รับบาดเจ็บหนักตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาลแม้จะกลับมาซ้อมได้แล้วแต่ยังคงใช้เวลาเรียกความฟิตข้างทีมชาติลุ้นร่างแตกนอกจากนี้อาร์เนอ สล็อตยังต้องลุ้นระทึกกับสภาพความฟิตของผู้เล่นตัวหลักหลายรายที่เดินทางไปรับใช้ทีมชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งดาร์วิน นูเญซที่ต้องลงเล่นในเกมหนักกับอุรุกวัยรวมถึงลุยดิอาร์ตและลิกซิตแม็กอลิสเตอร์เบอร์จิฟันไดและโคดี้กโปสถานการณ์น่าเป็นห่วงปัญหาการบาดเจ็บของผู้เล่นถือเป็นเรื่องที่น่ากังวลอย่างยิ่งสำหรับลิเวอร์พูลโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่โปรแกรมการแข่งขันกำลังเข้าสู่ช่วงเข้มข้นทั้งในพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเกมสำคัญรออยู่หลังจบเกมกับเซาท์แฮมป์ตันลิเวอร์พูลมีโปรแกรมสำคัญรออยู่คือการบุกไปเยือนเรอัลมาดริดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่แข่งแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีก แฟนหงแดงลุ้นหนักสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลต้องลุ้นหนักและภาวนาให้ผู้เล่นตัวหลักฟิตสมบูรณ์พร้อมลงสนามเพื่อช่วยทีมคว้าชัยชนะและรักษาตำแหน่งจ่าฝูงต่อไปนะฮะ ด่วนลิเวอร์พูลเจอข่าวร้ายเซอร์กี้เป้าหมายมิดฟิลด์ดาวรุ่งฝันอยากย้ายซบเรอัลมาดริด ว้ายคือเป็นจังสันพ่อแม่พี่น้องเลกิปนะครับสื่อดังของฝรั่งเศสตีข่าวว่าลิเวอร์พูลอาจต้องอกหักหลังเซอร์กี้มิดฟิลด์ดาวรุ่งโอลิมปิกลียงซึ่งเป็นเป้าหมายการเสริมทัพของหงแดงมีความใฝ่ฝันอยากย้ายไปค้าแข่งกับเรอัลมาดริด ลิเวอร์พูลกำลังตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับเซอร์กี้อย่างหนักหลังเจ้าตัวโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นกับลียงในฤดูกาลนี้โดยหงแดงหวังคว้าตัวมิดฟิลด์ในวัย 20 ปีเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งในแดนกลางซึ่งกำลังประสบปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บและฟอร์มตกอย่างไรก็ตามรายงานจากเลกิประบุว่าเชอร์กี้มีความฝันอยากย้ายไปเล่นกับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดซึ่งถือเป็นสโมสรในฝันของนักเตะหลายคนแม้ในเวลานี้ยังไม่มีรายงานมาว่าเรอัลมาดริดให้ความสนใจในตัวเขา ขณะที่ลิเวอร์พูลเป็นเพียงแค่สโมสรเดียวเท่านั้นที่แสดงความสนใจในตัวของเชอร์กี้อย่างจริงจังโดยพร้อมทุ่มเงิน25 ล้านยูโรเพื่อเป็นค่าตัวแม้เจ้าตัวเพิ่งต่อสัญญาฉบับใหม่กับลียงไปจนถึงปี 2026 ก็ตามสถานการณ์ของเชอร์กี้นะครับในวัย 20 ปีเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์โชว์ฟอร์มโดดเด่นกับลียงในฤดูกาลนี้มีความฝันอยากย้ายไปเล่นให้กับเรอัลมาดริดโดยสัญญาผูกมัดกับลียงเหลือเพียงแค่ปี 2026 ลิเวอร์พูลเป็นสโมสรเดียวที่ให้ความสนใจอย่างจริงจัง อนาคตของเซอร์กี้จะเป็นอย่างไรลิเวอร์พูลจะสามารถโน้มน้าวใจให้เซอร์กี้ย้ายมาร่วมทีมได้หรือไม่เรอัลมาดริดจะเข้าร่วมวงแย่งตัวเซอร์กี้หรือเปล่าเซอร์กี้จะเลือกความฝันหรือโอกาสลงเล่นต้องติดตามกันต่อไปนะครับบ่มักบ่อยากมากอายามาเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่อยากได้คือกันเลยเว้ย โบซาลาเปิดใจที่งานหนังสือชาจาร์พูดถึงความท้าทายลีกที่ดีที่สุดและฝากถึงโอมันมามุส โมเมดซาลาห์ครับดาวเตะทีมชาติอียิปต์ของลิเวอร์พูลได้ร่วมเข้า พูดคุยในงานหนังสือนานาชาติชาจาร์ณสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาโดยซาลาห์ได้เปิดใจถึงประเด็นต่างๆมากมายทั้งเรื่องส่วนตัวอาชีพนักฟุตบอลและมุมมองต่อวงการฟุตบอล ซาลาห์กับการไม่ได้รับการยอมรับที่มากพอซาลาห์กล่าวว่านักเตะอาหรับที่ไปประสบความสำเร็จในยุโรปมักไม่ได้รับการยกย่องเท่าที่ควรในสื่อตะวันตก ขณะที่สื่ออาหรับให้ความสนใจนักเตะเหล่านี้อย่างมากในโลกของอาหรับหนังสือพิมพ์เขียนถึงนักเตะอาหรับในยุโรปทุกวันและไม่มีความแตกต่างระหว่างผู้มีความสามารถชาวอาหรับและชาวยุโรปซาลาห์กล่าวนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราจึงต้องสนับสนุนผู้มีความสามารถอยู่เสมอ ซาลาห์กับลีกที่ดีที่สุดของโลกจากประสบการณ์การค้าแข่งในหลายลีกซาลาห์มองว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้นคือลีกที่ดีที่สุดในโลกมีความแตกต่างทางด้านเทคนิคระหว่างลีกทั้งหมดที่ผมเล่นซาลาห์กล่าวในอิตาลีมีแท็กติกที่ยากมากขณะที่อังกฤษเน้นความเร็วความมุ่งมั่นและความแข็งแกร่งซาลาห์เน้นย้ำถึงความสำคัญของความยืดหยุ่นสำหรับนักเตะที่ต้องการประสบความสำเร็จในยุโรปผู้เล่นจะต้องมีความยืดหยุ่นในการปรับตัวเข้ากับลีกยุโรปอย่างมาก ซาลาห์กับการคว้าแชมป์กับลิเวอร์พูลซาลาห์ยอมรับว่าการแข่งขันในพรีเมียร์ลีกเป็นเรื่องที่ยากลำบากโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการที่จะต้องเผชิญหน้ากับหนึ่งในเจเนอเรชั่นที่แข็งแกร่งที่สุดของแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่เขาก็มองว่าลิเวอร์พูลมีทีมที่แข็งแกร่งและมีความเป็นน้ำหนึ่งน้ำใจเดียวกันซึ่งนั่นเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้พวกเขาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ในปี 2020 นั่นเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของผมเลยซาลาห์กล่าวซาลาห์กับผลงานของมามุดซาลาห์ยังได้แสดงความคิดเห็นถึงโอมานมามุดกองหน้ารุ่นน้องในทีมชาติอียิปต์ซึ่งกำลังโชว์ฟอร์มอย่างยอดเยี่ยมกับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตผมคิดว่าเขามีศักยภาพที่ยอดเยี่ยมซาลาห์กล่าวเขาเป็นผู้เล่นคนสำคัญของสโมสรและนำทีมชาติในตอนนี้อย่างไรก็ตามซาลาห์ขอให้ทุกคนอย่าเปรียบเทียบมามุดกับตัวเขาอย่าไปเรียกเขาว่านิวโมซาลาห์หรือซาลาห์คนใหม่ ซาลาห์กล่าว คุณต้องปล่อยให้เขาใช้ชีวิตในอาชีพของเขาด้วยตัวของเขาเอง บทสรุปนะครับการปรากฏตัวของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ในงานหนังสือนานาชาติชาจาร์ดได้รับความสนใจอย่างมาก โดยเขาได้แบ่งปันมุมมองและประสบการณ์ต่างๆที่น่าสนใจในฐานะนักฟุตบอลและคนในวงการกีฬานะครับ ทำตามกันได้ซาลาห์เผยอ่านหนังสือช่วยทำให้มีพัฒนาการที่ดี เคล็ดไม่ลับโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับดาวเตะของสโมสรลิเวอร์พูลระบุปัจจัยหลักที่ทำให้ตนมีพัฒนาการที่ดีเป็นเพราะตนชอบอ่านหนังสือหลังจากเจ้าตัวเล่นได้โดดเด่นอย่างต่อเนื่อง โมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับดาวยิงลิเวอร์พูลเปิดเผยว่าการขยันอ่านหนังสือนั้นมีส่วนช่วยให้ตนเป็นคนใจเย็นซึ่งผลดีต่อการพัฒนาในฐานะนักเตะไปในตัวหลังจากเคยแจ้งเกิดไม่สำเร็จกับเชลซีดาวเตะชาวอียิปต์ก็พัฒนาตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยมจนเล่นได้โดดเด่นทั้งกับฟิออเรนติน่า อาร์เอสโรม่าและลิเวอร์พูลโดยกับหงแดงเขายิงไปแล้วถึง 221 ประตูจากการลงเล่นทั้งหมด 366 นัดในทุกรายการจนทำให้ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่เก่งที่สุดในยุคนี้ แข้งดังในวัย 32 ปีนะครับเปิดเผยว่าชีวิตมันไม่มีอะไรง่ายๆหรอกการจะทำตามความฝันได้นะมันต้องมีวินัยและความคงเส้นคงวาที่ดีมันไม่ใช่ว่าคุณจะเล่นได้ดีในทุกนัดบางครั้งคุณก็จะเล่นได้ไม่เข้ากับมาตรฐานและตอนนั้นแหละความหวาดกลัวจากแรงกดดันจะถาโถมเข้าใส่คุณแต่การอ่านหนังสือมันช่วยทำให้ผมมีความนิ่งยิ่งอ่านหนังสือมากเท่าไหร่มันก็ทำให้คุณมีความมั่นใจกับตัวเองมากขึ้นเท่านั้นตามไปด้วยมันเป็นปัจจัยสำคัญในการพัฒนาการของผมกับการเป็นนักฟุตบอลเราทุกคนที่สโมสรอ่านเกี่ยวกับระบบการซ้อมที่เหมาะสมที่สุดแนวทางการโภชนาการและความสำคัญในการพัฒนากิจวัตรด้านสุขภาพการอ่านที่ดีมันสำคัญกับทุกคนไม่ใช่เฉพาะกับนักกีฬา นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของที่ 18 พฤศจิกายน ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ